สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกทริคการตัดขอบฉากหลัง ขอบตรงเนี้ย โดยที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันใดๆเลยนะครับผม วิธีการก็คือใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า www.remove.bg ตัวเว็บไซต์นี้นะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดภาพของเราที่ต้องการให้ตัดขอบนะครับ ขึ้นไปได้นะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะประมวลผลเพื่อที่จะตัดขอบให้เรานะถ้าเป็นรูปภาพตัวคนนะครับ มันก็จะตัดขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็เหลือแค่เฉพาะตัวคนนะครับ ซึ่งผมพบว่ามันเนียนมาก พอมันประมวลผลเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ดาวน์โหลดมา เราก็จะสามารถดาวน์โหลดไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่ก็ได้นะครับ แบบเต็มก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็สามารถเอาไปเข้าแอปพลิเคชันอื่นนะฮะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันที่ผมชอบใช้ประจำ Pixel Lab นะครับ ผมชอบใช้ประจำเลยนะครับ ในการทำปกของ คลิป YouTube นะครับ พอเราเอาเข้าไปตรงนี้เนี่ยไฟล์ที่เราได้นะครับ มันเป็นไฟล์โปร่งใสหรือว่า PNG นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถตัดขอบเพื่อที่จะให้สินค้าเรากลายเป็นตัวโปร่งใสก็ได้นะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆลองไปใช้ดูแล้วกัน หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เอาไปทำปกคลิปนะครับ รูปภาพโฆษณาในเพจนะครับ อยากจะตัดขอบเนียนๆนะครับ เพราะอันเนี้ยตัดเนียนมาก คือทุกทีผมจะใช้โปรแกรมที่แบบว่า Eraser อะไรเงี้ยเพื่อตัดขอบนะครับ เราก็ต้องไปเล็งเองแบบโอ้โหพอ Export ออกมาเนี่ยได้ไฟล์โปร่งใสจริง แต่ว่ามันตัดไม่ค่อยเนียนอ่ะด้วยความที่เราแบบตัดไม่เนียนนะครับ แต่พอไอ้ตัวเนี้ย ไม่ต้องมาเล็งเองเลยครับ มันตัดให้เอง ดีมากเลยนะครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมสำหรับดูเด่นทริคเนี่ยวิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นวิดีโอสุดท้ายที่จะลงเป็นประจำวันศุกร์นะครับ มันไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่เนาะเราอาจจะต้องไปทำวิดีโอที่ได้รับความนิยมรีวิวโปรมือถือแล้วก็รีวิว อุปกรณ์ IT ที่ผมให้มารีวิวอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า มันจะมีคนดูมากกว่านะครับ แต่ถ้ามีทริคอะไรดีๆนะครับ ผมก็จะแวะเวียนมานะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นประจำทุกๆวันศุกร์แล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอของผมนะครับ แล้วก็ติดตามทั้งการรีวิวโปรมือถือรีวิวอุปกรณ์ไอทีนะครับ แล้วก็ vlog ส่วนตัวผมด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากเลยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ